ย่านอารีนี่ต้องยอมรับจริงๆนะคะ ว่าเป็นย่านที่ของกินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลือกแบบหลากหลายไม่ถูกเลย แล้วก็มีอาหารทานเล่นร้านหนึ่งที่เป็นร้านลูกชิ้นเป็นเมนูคลาสสิกที่คนไทยชอบทานมาก แล้วก็มีร้านเด็ดร้านหนึ่งที่อารีค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านพรนภาลูกชิ้นปิ้งค่ะ และเขาก็ยังเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินอีกด้วยนะคะ เนี่ยโอ้โห ดูสิคะเมนูหน้าร้านเต็มไปหมดเลยเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งที่ฟูมาก คุณป้าคะหนูสั่งเลยได้ไหมคะ เอาโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอุ้ยมีหมึกย่างด้วย คือเมื่อกี้หน้าร้านมาเยอะแล้ว เราก็เลยตามมาดูที่หลังร้านเลยค่ะ มาดูกันย่างกันอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนิพาแดนจันทึกค่ะ
นี่กำลังย่างลูกชิ้นให้เราเลยนะคะ
ค่ะ
คุณพี่นิพาขาเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ทำให้คึกคืนขึ้น คือมันจะมีของขายหลายอย่าง เออจะมีคนที่มาเลือกซื้อของอ่ะเยอะขึ้น
คุณพี่นิพาขาที่ร้านนี่มีแบบลูกชิ้นอะไรบ้าง หนูเห็นแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย คือ
ของเราจะมีหลากหลายนะคะ มีเนื้อนะคะ มีเนื้อพิเศษ เนื้อธรรมดา แล้วแต่ใครจะทานแบบไหนนะคะ จะมีสองราคานะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมู กุ้ง ปลา ปูอัดสาหร่ายนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกสดๆ จากสะพานปลาเลยนะคะ ส่งมานะคะ
อ๋อรับมาสดๆเลย
ค่ะ ของเราก็จะมีตัวใหญ่นะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีไข่ ไข่ปลาหมึกนะคะ มาใหม่ๆเลยนะคะ
โอ้ใครที่ชอบไข่ก็
ค่ะแล้วก็จะมีหนวดใหญ่
ถูกใจ
หนวดเล็ก มีให้เลือกหลายไซส์นะคะ
อืม เป็นร้านลูกชิ้นที่ฟูมาก เรียกได้ว่าฟ
ใชู่ ค่ะ
น้ำจิ้มอะคะ หนูเห็นแบบเหมือนมีสองอย่างใช่ไหมคะ น้ำจิ้ม
ใช่ ก็จะมีน้ำจิ้มหวานนะคะ เป็นน้ำจิ้มน้ำมะขามนะคะ แล้วนี้จะเป็นน้ำจิ้มเผ็ด เอ่อ ซีฟู้ดนะคะ จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ
นี่ ได้แล้วจ้า ลูกชิ้นกับปลาหมึก โอ้โห
ระวังน้ำจิ้มนะคะ
มาแบบนี้เลยค่ะ
ลืมไม้อ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว นี่ ร้อนๆแบบนี้เลยจ้า อืม อืมแซ่บมากกินร้อนๆแบบนี้ดีมากเลยนะคะ อร่อย ไข่ปลาหมึกยั่วๆจ้า อืม คุณพี่นิพาขาของหนูทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบหกค่ะ
ร้อยหกสิบหกสแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะ โอเค สะดวกมากๆเลยค่ะ เพียงสแกนจ่ายด้วยแอป MyMo จากธนาคารออมสิน เพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องใช้เงินสดแล้วค่ะ สะดวกมากๆเลย
ร้านอยู่ที่ซอยอารีนะคะ ถนนพหลโยธินเจ็ดค่ะ สังเกตง่ายๆเลยอยู่หน้าร้านอาหารตองอองตองค่ะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว